เพราะอะไรทำไมทหารกัมพูชาถึงยอมถอยกลับไปอยู่ในจุดตั้งต้นเดิมเมื่อปี 2567 แบบง่ายๆหลังประเทศไทยตัดสินใจปิดด่านชายแดนถาวรชั่วคราวจริงๆจะบอกว่าปิดก็คงไม่ได้เขาแค่จำกัดเวลาเข้าออกแต่แค่นั้นเนี่ยก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่นแล้วนะคะมาลองวิเคราะห์ไหมว่าถ้าเราวัดกันหมัดต่อหมัดหากกองทัพไทยตัดสินใจยกระดับมาตรการเข้มขึ้นอีกขั้นปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาถาวรขึ้นมาจริงๆใครจะได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบมากกว่ากันเดี๋ยวสรุปให้ฟังค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
อย่างที่บอกแล้วว่าไทยเรารักสงบนะแต่ถึงรบเราก็ไม่ได้ขลาดนะคะหลังเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานำมาสู่การตึงเครียดระหว่างสองชาติมากขึ้นแน่นอนว่าเมื่อทางอดีตผู้นำกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนเขายืนกรานนะคะว่าเขาจะนำ4ข้อพิพาทที่เคยมีกับประเทศไทยไปยื่นฟ้องศาลโลกให้พิจารณาแล้วก็ตัดสินให้ได้ว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นของประเทศเขาเพราะว่าอาจจะเป็นความมั่นใจที่เขาคิดว่าเขามีพยานหลักฐานมากพอที่คิดว่าเขาสามารถที่จะให้ศาลโลกเป็นผู้ตัดสินได้ว่านี่คือพื้นที่ของเขาแหละมากไปกว่านั้นเลยหลายคนก็วิเคราะห์ว่ามันเป็นการเกมการเมืองด้วยที่ต้องการจะเพิ่มคะแนนเสียงสร้างฮีโร่กอบกู้บ้านเมืองให้กับบุตรชายของเขาก็คือคุณฮุนมาเนตที่กำลังจะลงชิงเลือกตั้งอีกครั้งในสมัยหน้าคือปีหน้านี้แล้วด้วยนะคะในขณะที่ทางรัฐบาลไทยแล้วก็ทางกองทัพเนี่ยกำลังพูดคุยปรึกษาหารือกันอยู่นะคะว่าเราจะใช้ยุทธวิธีการใดในการรับมือหรือจัดการกับทางการกัมพูชาดีโดยที่เราก็ต้องมีทางฝ่ายของกระทรวงการต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์เราเนี่ยคงยึดสันติวิธีเน้นว่าจะใช้ทางการทูตในการจัดการครั้งนี้แล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันไปเคลียร์กันได้แบบสวยๆสันติวิธีบนโต๊ะ JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ดีกว่าแต่กัมพูชาดูจะไม่คิดเช่นนั้นค่ะเมื่อมีการปล่อยภาพของพลทหารกัมพูชากำลังขุดสร้างสนามเพลาะประหนึ่งจำลองสมรภูมิรบบริเวณแนวชายแดนอำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วยิ่งสร้างความตึงเครียดแล้วความหวั่นวิตกให้กับชาวบ้านในพื้นที่จนเราจะเห็นนะคะว่าเมื่อช่วงวีคที่ผ่านมาเนี่ยมีภาพของน้องๆนักเรียนเนาะตัวน้อยๆเนี่ยต้องมีการถูกซ้อมอพยพเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยเลยซึ่งหลังจากนั้นวันที่ 6 มิถุนายนนายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมร่วมกับสมชนะคะสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อที่จะหาแนวทางในการรับมือนี่แหละค่ะให้สิทธิ์เด็ดขาดกับกองทัพเลยในการพิจารณาและตัดสินใจตามสถานการณ์หน้างานจริงที่เกิดขึ้น 7 มิถุนายนเวลา 4 โมงเย็นค่ะกองทัพบกไทยเราเพิ่มมาตรการเข้มขึ้นอีกขั้นลดเวลาเปิดปิดด่านเข้าออกนะคะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทันที 16 จุดในหลายจังหวัดที่เชื่อมต่อกับกัมพูชาค่ะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการกดดันทางการค้าทางด้านเศรษฐกิจคนเข้าออกได้น้อยลงคนไปตลาดน้อยลงก็ซบเซาเพราะเข้าออกยากใช่ไหมไทยไปเล่นไม่ได้แล้วนักท่องเที่ยวรายหลักหายไปรายได้ที่จะเข้ารัฐหายไปอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนค่ะเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่จำกัดเวลาการเข้าออกที่ด่านปั๊บเนี่ยเราเห็นท่าทีอยู่ไม่สุขของสมเด็จฮุนเซนอดีตผู้นำกัมพูชาทันทีโพสต์ Facebook อีกแล้วแต่คราวนี้โพสต์แบบเปิดให้คนไทยเข้าไปอ่านได้เลิกบล็อกแล้วนะแถมโพสต์เป็นภาษาอังกฤษอีกใจความว่าโทษรัฐบาลไทยนะคะว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การค้าและเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศเกิดความซบเซาขึ้นพร้อมทั้งยังบอกอีกบอกว่าคนกัมพูชาอย่าโทษรัฐบาลของตัวเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ เป็นผลพวงมาจากรัฐบาลไทยเลยก็เลยทำให้กองทัพบกไทยนะคะต้องออกมาชี้แจงอีกครั้งบอกว่าอย่ามาโทษกันนะฉันไม่ได้ปิดด่านฉันแค่ลดเวลาการเข้าออกแต่ยังไงก็ตามเราได้เตรียมการขั้นที่2เอาไว้ในกรณีที่ฝ่ายกัมพูชายังคงดื้อดึงมีการรวบรวมกำลังพลตามแนวชายแดนหรือหนักข้อถึงขั้นเกิดเหตุปะทะขึ้นบริเวณแนวชายแดนภายในเพียง1วันหลังจากที่กองทัพไทยเรายกระดับเข้มขึ้นในการกดดันเขาทางทหารกัมพูชาก็มีการติดต่อประสานมาว่าขอเจรจาทันทีในวันที่8มิถุนายนนะคะซึ่งผลการเจรจาเป็นไปด้วยดีทางกองทัพเขาเนี่ยยอมที่จะถอยกำลังออกไป200เมตรห่างจากจุดที่เกิดการปะทะกันกลับไปที่บริเวณ3แยกลาวจุดเดิมที่เขาเคยอยู่ในปี 2567 นั่นแหละค่ะพร้อมทั้งตกลงว่าจะปิดกลบโตคูเลสที่เขาได้มีการขุดเอาไว้ให้พื้นที่เป็นเหมือนเดิมแต่ยังไงก็ตามเนี่ยคุณสมเด็จฮุนเซนเขาก็ยังยืนกรานว่าจะเอาข้อพิพาทขึ้นศาลโลกดังเดิมค่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าในช่วง 5 วันนี้ก่อนถึงโต๊ะเจรจา JBC ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญในวันที่ 14 มิถุนายนนี้เนี่ยหากมันเกิดอะไรขึ้นมาที่ทำให้ทางการไทยต้องยกระดับความเข้มข้นเป็นปิดด่านถาวรขึ้นมาถามว่าถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดใครได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันมาดูทางฝั่งไทยนะคะว่าเราสูญเสียอะไรบ้าง 1. สูญเสียรายได้การค้าบริเวณชายแดนที่มีอยู่ประมาณ 1.4 แสนล้านบาทไปค่ะนี่คือข้อมูลตัวเลขจากปี 2517 อาจส่งผลกระทบต่อแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยที่มีอยู่มากกว่า 1 ล้านคนบางโรงงานบางธุรกิจก็อาจจำเป็นต้องหาคนกระทันหันและ3เนาะต้นทุนวัตถุดิบสินค้าบางอย่างอาจพุ่งสูงขึ้นเพราะว่าเราไม่สามารถนำเข้าสินค้าที่เรานำเข้าจากกัมพูชาได้ดังเดิมแต่ไปดูฝั่งกัมพูชาบ้างเขาเสียอะไรบ้างสิ่งที่เขาต้องสูญเสียไป1เลยก็คือรายได้มหาศาลอันมาจากคาสิโนค่ะ2นะคะคนชายขอบหรือว่าชาวบ้านบางส่วนอาจจะขาดแคลนในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคที่เขาก็นำเข้าจากประเทศไทยในสัดส่วนที่เยอะกว่ากระทบต่อรายได้ที่แรงงานเหล่านี้จะส่งกลับประเทศปีละ 45,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบไม่อ้อมค้อมเนี่ยหากมีการยกระดับการกดดันขึ้นมาด้วยการปิดด่านถาวรไทยเสียเปรียบน้อยกว่ากัมพูชาสูญเสียมากกว่าแต่เกมนี้ไม่อาจจะบอกว่าใครได้เปรียบเป็นอย่างแท้จริงเพราะว่าถ้าพิจารณาดูดีๆเนี่ยเศรษฐกิจของ2ประเทศมันก็อยู่ในลักษณะของการต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยคาดหวังว่าอยากจะให้การเจรจาบน JBC มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองแต่โอกาสก็ถือว่าจะจบในครั้งแรกยากค่ะเพราะอะไรมันเป็นโต๊ะเจรจาขอความร่วมมือมันสันติวิธีแหละเจรจาไม่สำเร็จก็ไม่ได้มีผลบังคับไม่ได้มีกฎหมายมาผูกพันที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องทำตามตกลงกันไม่ได้ก็ไว้มาตกลงกันใหม่แต่โอเชื่อว่าสิ่งที่ทางการไทยต้องทำให้ได้ก็คือการที่ทำให้เขายกเลิกเอาข้อพิพาทกับเราไปขึ้นศาลโลกเพราะแน่นอนนะคะว่าการไปขึ้นศาลโลกเนี่ยหลายครั้งมันพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ค่อยเป็นผลดีกับประเทศไทยมากเท่าไหร่นั่นเองใครอยากเป็นกำลังใจให้รายการเราเหมือนเดิมนะคะช่วยกดหัวใจกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์ข้อมูลนี้ต่อไปบอกคนใกล้ตัวคุณให้เจ้าโอด้วยนะคะ